สวัสดีค่ะ สีตอนนี้กำลังรอรถไฟนะคะ รถไฟกำลังจะเข้าชานชาลาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ เราจะนั่งรถไฟ คันนี้ ผ่านแม่น้ำริเวอร์แควนะคะ แล้วก็ผ่านสถานีต่างๆนะคะ Come with me เลยค่ะ มาแล้วค่ะ
Next station, San Francisco.
มาแล้วค่ะ ต้องระวังนะคะ เวลารถไฟมานะคะ ต้องระวังนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็ถ่ายรถไฟค่ะ รถไฟมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไป นั่ง รถไฟกันนะคะ ดูว่ารถไฟ วี ไอ พี ของเราจะเป็นแบบไหนนะคะ โอเคสินะ
後でね、お客様今日はまだ他
ตอนนี้เรากำลังหาที่นั่งนะคะหมายเลขยี่สิบสามค่ะ เขาบอกติดหน้าต่างนะคะ ติดหน้าต่าง เอาละค่ะ ถึงแล้วค่ะ เสียแล้ว สิ อันนี้เขานั่งแขกต้องนั่งกับอ๋อแขกนั่งกับแขกพี่เหรอ ตอนนี้กำลังวุ่นวายกันอยู่นะคะเพราะว่าหาที่นั่งกันอยู่ค่ะ
Excuse me twenty-nine
อันนี้ก็ฝึกหัดนะคะ ก็อาจจะภาพอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ ตอนนี้อยู่บนรถไฟฟ้าแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่บนรถไฟแล้วค่ะ เรากำลังหาที่กันอยู่นะคะชุลมุนกันมากเลยค่ะตอนนี้ มีน้องฝรั่งอินเดียนะคะเต็มเลยค่ะ สนุกสนานกันนะคะ
For you this way.